อันดับที่ สิบสาม สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐอเมริกา คุณราเมศ โสดารัตน์ ชายผู้มีวันเกิดตรงกับวันชาติอเมริกา ผู้ควบตำแหน่งสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เว็บไซต์ไทยแลนด์และโลกไซเบอร์นี่เอง ที่ทำให้เขาสามารถศึกษาเรื่องราวของดินแดนในฝันได้อย่างลึกซึ้งทุกซอกทุกมุม
การที่เข้ามาแข่งขัน ตอนแฟนพันธุ์แท้เว็บไซต์ในปี สองพันสี่ เรา ไม่รู้บรรยากาศเราตื่นเต้นเราเหมือนกับนักศึกษาที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่ง ปีนั้นไม่ได้หวังอะไรเลย แต่ปีนี้ประสบการณ์การที่เป็นนักศึกษารุ่นพี่ก็ทำให้เรามั่นใจ ข้อมูลหลักๆก็ยังต้องค้นคว้าอยู่นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องขอบคุณทางผู้สนับสนุน แล้วก็ทางรายการแฟนพันธุ์แท้ ซึ่งมอบโอกาสพิเศษในการที่จะไปค้นคว้าหาข้อมูลยังประเทศสหรัฐอเมริกา ตรงนั้นก็จะมีส่วนหนึ่งซึ่งเก็บข้อมูลที่สามารถ คืออ่านในหนังสืออย่างเดียวกับการที่ได้ไปสัมผัสได้ไปเห็นเนี่ยมันแตกต่างกัน มันทำให้การเรียนรู้ของเรานั้น แทนที่เราจะจำอย่างเดียว อันนี้เราจะจำตลอดชีวิตครับ